เราไม่ได้รักษาจากอาการของคนที่เป็นริดสีดวงที่ท้องผูกนะ กินยาระบายรักษานะ ท้องเสียเกินไปนะอ่ะกินยาที่ช่วยควบคุมนะครับ ปริมาณของของเสียในลำไส้เพื่อทำการรักษาหรือกินยาหยุดนะครับ หยุดเลือดหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นยาเฉพาะอย่างการใช้องค์ความรู้แผนไทยนะครับ โดยการจัดตำรับสมุนไพรเพื่อการบำรุงจริงๆ จึงเป็นเคล็ดลับสำคัญ แล้วแถมอีกอย่างหนึ่งคือ การจัดสมุนไพรขึ้นเป็นสูตรตำรับที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เราไม่ได้เน้นรักษา เราเน้นในการบำรุง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ยานะครับ เราจะใช้อาหารเพื่อการรักษานะครับ แต่อาหารเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ทานอาหารทั่วไปอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการจัดอาหารที่เป็นพืชสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยที่มีกำลังมีฤทธิ์มีสรรพคุณเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมปัญหาสาเหตุต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของการเกิดโรคความเสื่อม และริดสีดวงนั้นก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมของร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นองค์ความรู้แผนไทยเนี่ยนะครับเป็นองค์ความรู้พื้นฐานสำคัญที่ช่วยในกระบวนการรักษา เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาโดยการใช้ยาเพื่อทำให้เกิดภาวะข้างเคียงต่างๆ หลังจากการใช้ยาเหล่านั้นเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น ความรู้สึกของการรักษาจึงเป็นความรู้สึกเพื่อทานในการบำรุงธาตุปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็ซ่อมเสริมสร้างนะครับสมดุลต่างๆที่มันสูญเสียไป จากการที่เราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องมีพฤติกรรม และเป็นความเสี่ยงในการเกิดโรคทานอาหารที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เป็นโรคประจำตัวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยโรคประจำตัวต่างๆ ก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะว่ามันสามารถช่วยเหลือคนที่เป็นริดสีดวงในระยะต่างๆ หรือในรูปแบบต่างๆ อย่างเดียวนะครับแต่คนที่เป็นริดสีดวงแล้วมีโรคอื่นๆ แทรกอยู่นั้น ก็จะไม่กระทบต่อการรักษาโรคพื้นฐานหรือประจำตัวต่างๆ ของเขาเหล่านั้นเลย เพราะฉะนั้นคนไข้จะทานยาในการรักษาโรคใด ๆ อยู่ก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นยาแผนปัจจุบัน หรือว่ายาแผนโบราณอื่น ๆ ที่รักษาอาการอื่น ๆ ของเขาเนี่ยนะครับการใช้สมุนไพรในการบำรุงหรือปรับธาตุเหล่านี้ก็เป็นการส่งเสริมทำให้การรักษาด้วยวิธีอื่นๆนั้นเนี่ยไปในจุดหมายที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ขัดกันเลยครับในกระบวนการรักษาครับ
เพราะริชชี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ให้ปรียาเฮิร์บดูแลคุณเถอะครับ ปรียาเฮิร์บ